เรายังเชื่อว่าอันนี้ยังไม่ใช่ recession ในสหรัฐ นะครับเป็นแค่เชิงเทคนิคนะครับแต่ว่าตัวเลขหลายๆตัวแนวโน้มหลายๆอย่างเนี่ยกำลังบอกว่ามันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับที่จะมีโอกาส ที่เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้โดยเฉพาะในช่วงปลายปีปัญหาคือตอนนี้ดูเหมือนว่ามันมีความเสี่ยงที่เศรษฐกิจใหญ่ๆเนี่ยมีโอกาสที่จะชะลอในเวลาใกล้เคียงกัน
ครับ
นะครับอย่างจีนเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของทั้ง Zero COVID ก็จะมีเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งกระทบความมั่นใจกระทบการจับจ่ายใช้สอยเรื่องของการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์การเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวหรือถดถอยของยุโรปเนี่ยจะเป็นเหมือนถูกบังคับให้เข้า
ครับ ครับ อืมครับ
นะครับไม่ได้มาจากฝั่ง demand ด้วยนะครับมาจากฝั่งproduction ล้วนๆซึ่งอาจจะทำให้ GDP ลดลงราคาแพงขึ้นเป็น stagflation อย่างสมบูรณ์แบบได้เหมือนกันซึ่งอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างน่ากังวลเศรษฐกิจไทยปีนี้ยังน่าจะค่อยๆฟื้นตัวได้ใช่ไหมครับมาจาก
ครับ
สองเครื่องยนต์ใหญ่ก็คือการเข้าสู่ภาวะปกติของ domestic demand คือการจับจ่ายใช้สอยของคนทั่วไปนะครับอันที่2เนี่ยก็คือการท่องเที่ยวนะครับซึ่งมาจากฐานที่ต่ำมาก
ตามติดเศรษฐกิจทั่วโลก กับดรพิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัย และ The Macro Talk
ยินดีต้อนรับกลับสู่ The Macro Talk นะครับผมบุรกรทิพยสกุลชัยอยู่กับดรพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเศรษฐกิจโลกจะถดถอยพร้อมกันหรือเปล่านะครับถ้าดูสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วหลายๆตัวเลขเนี่ยก็ออกมาไม่ค่อยดีอย่างที่หลายคนหวังเอาไว้อย่างเช่นตัวเลข GDP ของสหรัฐเนี่ยก็เรียกว่าติดลบไป2ไตรมาสติดแล้วตัวของจีน MPI ก็ออกมาหดตัวแล้วก็เหลือตัวหรือเงินเฟ้อของตัว EU ที่ออกมาก็ยังสูงขึ้นต่อเนื่องอันนี้มันสะท้อนว่าตัวเศรษฐกิจโลกเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ภาวะถดถอยในช่วงที่ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยพร้อมๆกันหรือเปล่าครับ
ครับถดถอยหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่รู้นะครับก็ต้องรอดูข้างหน้าแต่ก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะบอกว่าตอนนี้ยังช่วงขาลง
ครับ
ของเศรษฐกิจนะครับเพราะเราดูตัวเลขแต่ละตัวที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็เราเห็นหลายๆสำนักนะครับก็ออกมาปรับประมาณการเศรษฐกิจโลกกันลงมากันหมดเลยอย่าง
ครับ
IMF ตอนนี้ออกมาบอกว่าโอ้แนวโน้มเศรษฐกิจโลกนี้ดู
ครับ
gloomy ขึ้นนะครับดูน่ากลัวน่ากังวลขึ้นนะครับจริงๆผมคิดว่ามันก็ยังเป็นสิ่งที่เราพูดคุยกันมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
inflation shock นะครับว่าพอเงินเฟ้อมันขึ้นทั่วโลกเนี่ยมันก็กัดกินความสามารถในการใช้จ่ายของผู้บริโภคนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้ต้นทุนอะไรต่างๆสูงขึ้นนะครับสุดท้ายนำไปสู่ rate shock นะครับก็คือธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปหมดเลยพอการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็เท่ากับเป็นการแตะเบรกให้กับเศรษฐกิจนะครับลองดูง่ายๆนะครับอย่างในสหรัฐเนี่ยนะครับต้นทุนการกู้ยืมเงินเพื่อการซื้อบ้านเนี่ยนะครับระยะยาวเนี่ยเมื่อสัก1ปีที่แล้วเนี่ยอยู่แค่ประมาณสัก
ครับ
3% ตอนนี้ขึ้นไป
ครับ
6% นะครับแน่นอนว่าต้นทุนซื้อบ้านหลังเดิมเนี่ยนะครับในการจ่ายคืนเนี่ยเพิ่มขึ้นมหาศาลเลย
ครับ
นะครับงั้นทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยมันมีสัญญาณชะลอตัวลงมานะครับงั้นลองไปไล่ดูเนี่ยนะครับตัวเลขเนี่ยนะครับตัวแรกเนี่ยก็คือ GDP quarter 1 quarter 2 ของสหรัฐนะครับที่ออกมาติดลบประมาณ
ควอเตอร์สองครับ
0.9% นะครับเทียบกับ
ครับ
quarter 1นะครับอันนี้สำคัญยังไงสำคัญก็เพราะว่าเมื่อตอน quarter 1เนี่ยก็ติดลบมาแล้วทีนึง
ครับ
นะครับแล้วก็โดยทั่วไปเนี่ยนะครับเราก็จะบอกว่าเวลา GDP ติดลบติดกัน 2 ไตรมาสเนี่ยนะครับเข้าสู่ภาวะที่เราเรียกว่า technical recession
ครับ
นะครับก็คือภาวะเศรษฐกิจถดถอยแบบทางเชิงเทคนิค
ทางเทคนิคครับ
ใช่ไหมฮะทำไมถึงต้องบอกว่าเศรษฐกิจถดถอยต้องเชิงเทคนิคด้วยนะครับเพราะว่าโดย definition ทั่วไปนะครับเศรษฐกิจสหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเขาก็จะมีคณะกรรมการอยู่ชุดหนึ่งนะครับของ NBER เนี่ยเป็นคน mark official date ว่าเศรษฐกิจเนี่ยเข้าสู่ภาวะ
ครับ ถดถอยเมื่อไหร่
ถดถอย เมื่อไหร่ใช่ไหมครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยเขาก็ย้อนตั้งแต่ปี 1948 นะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาก็
ครับ
mark ว่า ไตรมาสไหนเป็นหรือเดือนไหนเป็นเดือนแรกที่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยซึ่ง definition เนี่ยเขาบอกว่าเขามี3 definition ใหญ่ๆนะครับก็คือบอกว่าต้องเป็นภาวะที่เศรษฐกิจเนี่ยหดตัวอย่างมีนัยสำคัญนะครับกระทบหลายๆภาคส่วนนะครับกินเวลามากกว่า
ครับ
2-3 เดือนนะครับนั่นก็คือต้องมีมิติของความลึก นะครับก็คือมันต้องหดแบบมีนัยสำคัญ
ครับ
มีมิติของความกว้างก็คือกินไปในหลายๆภาคส่วนนะครับแล้วก็มีมิติของเวลานะครับก็คือต้องหดไปสักระยะหนึ่งนะครับไม่ใช่แบบหดแป๊บเดียวแล้วกลับขึ้นมานะครับแล้วเขาก็บอกอีกนะครับว่าเวลาเขาดูตัวเลขเนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่ตัวเลข
ครับ ครับ
GDP อย่างเดียวใช่ไหมฮะเขาดูทั้งเรื่องของรายได้เรื่องของการจ้างงานนะครับตัวเลขยอดค้าปลีกค่าส่งนะครับเรื่องของ
ครับ
industrial production นะครับก็คือพูดง่ายๆคือดูหลายๆอย่างเนี่ยรวมกันนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเราดูสถานการณ์เศรษฐกิจเนี่ยนะครับผมมาว่าบอกว่าตัวเลข GDP เนี่ยติดหดตัวติดต่อกัน2 ไตรมาส
สองไตรมาสครับ
แต่ถ้าเราไปคุยกับคนส่วนใหญ่ในเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย ส่วนใหญ่บอกว่าเป็นไปไม่ได้เศรษฐกิจมันไม่ได้แย่ขนาดที่จะรู้สึกว่าเป็นเศรษฐกิจถดถอยเลยใช่ไหมฮะเพราะว่ายอดขายก็ยังดีนะครับการจ้างงานเนี่ยก็ยังดีอยู่มากนะครับอัตราการว่างงานเนี่ยอยู่ประมาณแค่
ครับ
3% ครึ่งเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับแล้วก็การจ้างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกเดือน นะครับซึ่งภาวะเศรษฐกิจถดถอยแบบไหนที่การจ้างงานจะยังคงค่อนข้างดีขนาดนี้นะครับแล้วก็ตัวเลขเนี่ยก็คือทุกๆคนที่หางาน1คนเนี่ย
ครับ
มีตำแหน่งงานเปิดรออยู่2ตำแหน่ง
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วตลาดแรงงานเนี่ยไทยมากนะครับแล้วก็ค่าจ้างเนี่ยยังเพิ่มขึ้นอยู่ทุกเดือนนะครับปีต่อปีต่อปีเนี่ยก็เพิ่มขึ้น 5% กว่า นะครับหลายคนก็คอยมานะครับบอกนี่คือเขาเรียกว่า job full recession หรือเปล่า
ครับ
นะครับคือ recession ที่มีการ
จ้างงาน
จ้างงานเต็มที่นะครับซึ่งแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นนะครับถ้าอันนี้เป็น
ครับ
recession จริงเนี่ยก็เป็น recession แบบแปลกๆนะครับงั้นถามว่าอ้าวถ้ามันไม่ใช่ recession แล้วอะไรอธิบายว่าทำไม GDP ถึง
ถึงติดลบ
ติดลบใช่ไหมครับก็ต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าเวลาเราดูตัวเลข GDP เนี่ยนะครับมันมีความต่างกันระหว่างคำว่า GDP คำว่ารายได้นะครับแล้วก็คำว่าอุปสงค์นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ครับ
GDP เนี่ยเป็น production concept คือวัดมูลค่าของสินค้าและบริการที่ถูกผลิตขึ้นใน period นั้นๆใช่ไหมฮะไม่ได้แปลว่าเป็นรายได้ของคนที่เกิดขึ้นใน period นั้น
ครับ
แล้วก็ไม่ได้แปลว่ามันคือการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนงั้น concept พวกนี้มันอาจจะต่างกันก็ได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งในภาวะที่เศรษฐกิจเนี่ยมันถูก ต้องใช้คำว่า disrupt จากโควิดเป็นเวลานานใช่ไหมฮะตอนที่ฟื้นเนี่ยเราก็รู้สึกบอกว่าโอ้มันมีการใช้จ่ายผลิตไม่ทันใช่ไหมฮะพอมีบางช่วงเนี่ยนะครับพอเมืองเริ่มเปิดเนี่ยคนก็เริ่มเปลี่ยนจากการใช้จ่ายบนสินค้าไปใช้จ่ายบริการมากขึ้นแทนนะมันก็จะเป็นไปได้ว่าคนยังจับจ่ายใช้สอยอยู่นะครับแต่มันมีการผลิตพวกสินค้าเนี่ยลดลงแบบย้ายไปฝั่งบริการมากขึ้นซึ่งมีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นงั้นคนรู้สึกยังจ้างงานอยู่แต่ว่ามูลค่าของการผลิตเนี่ยอาจจะหดตัวลงก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเนี่ยเรายังเชื่อว่าอันนี้ยังไม่ใช่
ครับ บริการครับ ครับ
recession ในสหรัฐ นะครับเป็นแค่เชิงเทคนิคนะครับแต่ว่าตัวเลขหลายๆตัวแนวโน้มหลายๆอย่างเนี่ยกำลังบอกว่ามันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับที่จะมีโอกาส ที่เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้โดยเฉพาะในช่วงปลายปี
ครับ
นะครับอย่างตอนนี้ BofA ซึ่ง Bank of America ซึ่งเป็น partner ทาง Research กับทางเกียรตินาคินภัทรนะครับเขาก็เอา recession เนี่ยกลายเป็น base case ไปแล้วสำหรับตัวเลขในไตรมาส 4 ก็คือมองว่าเงินเฟ้อที่สูงขึ้นเนี่ยมันจะเป็น
ครับ
tax อย่างดีนะครับจะทำให้คนเนี่ยจับจ่ายใช้สอยน้อยลง
ลดลงครับ
นะครับแล้วก็ ตัวเลข ดอกเบี้ยที่ปรับขึ้นนะครับซึ่งถ้าใครตามดูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเฟดก็ขึ้นต่ออีก 75 basis point นะครับตอนนี้ก็
ครับ
2% กว่าแล้วนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะขึ้นต่ออีกนะครับในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยก็อีกสัก 100 basis point หรือ 1% ในช่วงที่เหลือของปีงั้นตรงนี้ก็จะทำให้ต้นทุนทางการเงินอะไรต่างๆสูงขึ้นจนเศรษฐกิจมีโอกาสที่จะเข้าสู่ภาวะถดถอยได้ในช่วงปลายปีเหมือนกัน
ครับและอย่างเศรษฐกิจจีนล่ะครับที่ดูหลังจากที่โควิดเนี่ยผ่านไปแล้วแต่ว่าตัวเลขออกมาหลายตัวก็ดูว่าเศรษฐกิจก็ไม่ได้ฟื้นเร็วอย่างที่นักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยก็ได้คาดการณ์เอาไว้ตัวเลขเนี่ยมันสะท้อนว่าจีนเนี่ยก็กำลังเข้าสู่การถดถอยหรือเปล่าครับ
ครับจริงๆหลายคนก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะครับบอกว่าโอ้ยไม่เป็นไรนะครับเศรษฐกิจจีนชะลอเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐยังแข็งแกร่ง
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวพอเศรษฐกิจสหรัฐชะลอเนี่ยเศรษฐกิจจีนก็จะฟื้นกลับขึ้นมางั้นปีหน้าจีนดีแน่เพราะไม่มี zero COVID โควิดหมดจีนฟื้นแน่นอน
ครับ
นะครับแต่ปัญหาคือตอนนี้ดูเหมือนว่ามันมีความเสี่ยงที่เศรษฐกิจใหญ่ๆเนี่ยมีโอกาสที่จะชะลอในเวลาใกล้เคียงกัน
ครับ
นะครับอย่างจีนเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของทั้ง zero COVID ใช่ไหมครับปิดเมืองโอ้โหปิดเซี่ยงไฮ้ปิดปักกิ่งปิด เซินเจิ้นนะครับก็ทำให้การผลิตหลายๆอย่างเนี่ยมันหยุดชะงักไปนะครับแค่นั้นไม่พอนะครับก็จะมีเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งกระทบความมั่นใจกระทบการจับจ่ายใช้สอยเรื่องของการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับก็ทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับเราเห็น
ครับ
GDP ในไตรมาส 2 ของจีนเนี่ย
ครับ
นะครับก็เริ่มจะติดลบในอย่างน้อยในระยะสั้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการผลิตเรื่องของการบริโภคจากการปิดเมืองนะครับแล้วตัวล่าสุดเนี่ยตัวเลข PMI ออกมาเนี่ยก็ อยู่ในโซนที่นิ่งๆไม่ขยายตัวแล้วหรือว่าตัวเล็กน้อยซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงว่ามันก็มี
ครับ
production disruption อยู่พอสมควรนะครับความเสี่ยงที่หลายๆคนกังวลเนี่ยคือ ถ้าปัญหาของภาค real estate เนี่ยมันกระทบไปถึงภาคอื่นๆแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งภาคการเงินเนี่ยมันจะอาจจะลามทำให้เศรษฐกิจจีนที่เชื่อว่าน่าจะค่อยๆฟื้นได้เนี่ยอาจจะหยุดชะงักได้เหมือนกัน นะครับ
ครับแล้วประเด็นสุดท้ายคืออย่างในยุโรปอะครับที่ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องรวมถึงประเด็นเรื่องของสงครามกับตัวยูเครนรัสเซียเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับยุโรปยังไงครับ
ครับยุโรปนี่ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับตรงที่ว่า
ครับ
ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับยุโรปเนี่ยนะครับมันจะมาจากฝั่ง production ซะเยอะเลยนะครับที่เราเห็นก็คือ1ก็คือเงินเฟ้อเนี่ยโหเขาขึ้นไปพอๆกับสหรัฐเลยโดยที่เศรษฐกิจไม่ได้ดีไม่ได้แข็งแกร่งเท่าสหรัฐ
ครับ ครับ
นะครับสำคัญสุดก็คือดันทะเลาะกับรัสเซียอยู่นะครับแล้วรัสเซียเนี่ยก็เล่นปิดท่อแก๊สเป็นรายวันเลยนะครับแล้วก็ปริมาณแก๊สเนี่ยวันนี้เหลืออยู่แค่
ครับ
20% ของปริมาณที่เคยส่งให้ก่อนหน้านี้แล้วยุโรปเนี่ยพึ่งพาแก๊สจากรัสเซียเนี่ยประมาณสักครึ่งหนึ่งของปริมาณที่ใช้ทั้งหมดนะครับซึ่งถ้าเกิดมีการปิดหรือว่าลดกำลังการส่งไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมีโอกาสที่แก๊สที่เก็บเอาไว้ใช้ในช่วงปลายปีช่วง winter เนี่ยอาจจะมีไม่พอใช้นะครับและอาจจะนำไปสู่การต้องเรียกว่าแบ่งสรรปันส่วนการใช้พลังงานคือ
ครับ
rationing จริงๆนะครับเช่นอาจจะต้องบังคับให้ภาคส่วนบางภาคส่วนเนี่ยลดกำลังการใช้พลังงานซึ่งแน่นอนกระทบการผลิตกระทบ
ครับ
การบริโภคกระทบอะไรเต็มไปหมดแน่นอน
ครับ
นะครับงั้นหลายคนก็กังวลเหมือนกันว่าในช่วงปลายปีถ้ามันมีการปิดแก๊สขึ้นมาจริงๆเนี่ยปลายปีนี้ต่อต้นปีหน้าซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับเราอาจจะเห็น โรงงานอย่างมีหนังสือพิมพ์ลงนะว่าดราม่าอย่างเช่นโรงงานแก้วเนี่ยซึ่งไม่เคยปิดมาเลย40ปีเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีแก๊สให้เผาเนี่ยนะครับหม้อเนี่ยหม้อต้มแก้วเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องปิดปุ๊บก็คือหม้อต้มพังไปเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็น่ากังวลเหมือนกันว่ามันมีโรงงานหลายๆโรงงานซึ่งต้องใช้พลังงานตลอดเวลาพอไม่มีพลังงานเนี่ยการเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวหรือถดถอยของยุโรปเนี่ยจะเป็นเหมือนถูกบังคับให้เข้า
ครับ ครับ อืมครับ
นะครับไม่ได้มาจากฝั่ง demand ด้วยนะครับมาจากฝั่งproduction ล้วนๆซึ่งอาจจะทำให้ GDP ลดลงราคาแพงขึ้นเป็น stagflation อย่างสมบูรณ์แบบได้เหมือนกันซึ่งอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างน่ากังวลเพราะก็จะลามมาถึงว่ากำลังการผลิตของยุโรปเนี่ยส่งไปที่ไหนบ้างแล้วเป็นตลาดของใครบ้างได้อีกเหมือนกัน
ครับแล้วอันนี้ถ้าเรากลับมามองประเทศไทยครับเรื่องประเด็นพวกนี้มันจะส่งผลกับเศรษฐกิจไทยยังไงบ้างเรื่องของการส่งออกเรื่องของการท่องเที่ยวที่เราคาดหวังว่าจะฟื้นตัวกลับมาช่วงปลายปีครับ
ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยมองว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้น่าจะค่อยๆฟื้นตัวได้ใช่ไหมครับมาจาก
ครับ
สองเครื่องยนต์ใหญ่ก็คือการเข้าสู่ภาวะปกติของ domestic demand คือการจับจ่ายใช้สอยของคนทั่วไปนะครับอันที่2เนี่ยก็คือการท่องเที่ยวนะครับซึ่งมาจากฐานที่ต่ำมากแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าการส่งออกเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่สำคัญเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ยังโตแบบ
ครับ
double digit อยู่แล้วก็อยู่ในมูลค่าที่ค่อนข้างสูงมากถ้านะครับสมมุติว่าสหรัฐนะครับ ชะลอตัวขึ้นมาจริงๆยุโรปนะครับชะลอตัวขึ้นมาจริงๆจีนฟื้นไม่ไหวนะครับญี่ปุ่นซึ่งวันนี้ก็งองแงงงองแงกอยู่นะครับแล้วก็เราเห็นพวกค่าเงินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ4ประเทศนี้นะครับถ้านับรวมๆกันเนี่ยเกือบ
ครับ อืมครับ
60% ของมูลค่าการส่งออกของไทยนะครับ
ครับ
แล้วมันจะกลายเป็น headwind ที่ค่อนข้างสำคัญมากเลยของการฟื้นตัวถึงแม้ว่าเราบอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวจากฐานที่ต่ำมากนะครับแต่อันนี้ก็จะกลายเป็นความเสี่ยงที่หนักมากจริงเพราะถ้าเราดูเนี่ยการส่งออกเนี่ยเป็นประมาณสัก
ครับ
50-60% ของ GDP ไทย นะครับการท่องเที่ยวเนี่ยอีกสักประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์ก่อนที่จะเกิดโควิดอันนี้กำลังฟื้นจากฐานที่ค่อนข้างต่ำนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ยังเชื่อว่าถึงโลกเข้าสู่ภาวะ
ครับ ครับ
recession เนี่ย การท่องเที่ยวเนี่ยยังก็คงยังน่าจะมา
ยังฟื้นได้ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าก็อาจจะมาไม่เท่าหรือว่ามาไม่เยอะเท่าที่ควรจะเป็นใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็น headwind ตัวหนึ่งละถ้าเศรษฐกิจภาวะถดถอยอีกเจอทั้งสหรัฐจีนและยุโรปพร้อมๆกันเนี่ยนะครับแน่นอนการส่งออกเนี่ยเหนื่อยแน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะกลายเป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างสำคัญว่าที่เราบอกว่าค่อยๆฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นว่าเราไม่ฟื้นอย่างที่ควรจะเป็นได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ ครับแล้วถ้ามองไปอีกสัปดาห์หนึ่งอะครับตัวกนง.ของไทยเองก็จะมีการประชุมซึ่งอันเนี้ยก็มีคนคาดหวังกันว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยแล้วอันเนี้ยเรามองว่าเศรษฐกิจที่มันกำลังจะถดถอยเนี่ยมันจะกระทบกับการตัดสินใจของกนง.แค่ไหนครับ
อันนี้ก็จะเป็นผลพอสมควรนะครับแต่ว่ากนง.เนี่ยนะครับหรือทางแบงก์ชาติเองเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้มองว่าเศรษฐกิจโลกจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ
ครับ
แล้วก็มองว่าวันนี้ เงินเฟ้อเนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นยังไงเนี่ย ในการประชุมวันที่10เนี่ยเชื่อว่ายังไงก็ขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าต้องเถียงกันว่า25หรือ50 basis point นะครับซึ่งอันนี้ถามว่าขึ้นอยู่กับอะไรนะครับผมว่าขึ้นอยู่กับว่า
อืม ครับ
เงินเฟ้อที่จะออกมานะครับในสัปดาห์นี้นะครับว่า
ครับวันศุกร์ครับ
มันจะเยอะกว่าที่กนง.คาดไว้อีกหรือไม่นะครับซึ่งอันนี้น่าเป็นความเสี่ยงสำคัญอันที่ 2ก็คือต้องดูเรื่องของแรงกดดันทางค่าเงินนะครับถ้าเกิดค่าเงินบาทเนี่ยนะครับมีแนวโน้มอ่อนค่าลงเยอะๆหนักๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นแรงกดดันอีกฝั่งหนึ่งเพราะจะทำให้แรงกดดันเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแต่ถ้าเงินบาทพอที่จะ
ครับ
stabilize ได้นะครับหลังจากที่เราเริ่มเห็น ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับเริ่มนิ่งๆแล้วไม่ได้แข็งมากแล้วเพราะคนเชื่อว่านี่คือเฟดน่าจะสุดแล้วในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆนะครับต่อไปอาจจะเริ่มลดได้แล้วเนี่ยนะครับงั้นตรงนี้อาจจะเป็นแรงกดดันที่น้อยลงนะครับงั้นก็ต้องดูแรงกดดันพวกนี้นะครับแล้วก็เรายังมองว่ามีโอกาสนะครับที่อาจจะ
ครับ ครับ
ขึ้นทิ้ง50 basis point ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าดู
ครับ
communication ส่วนใหญ่เนี่ยจากทางแบงก์ชาติก็บอกว่าพยายามที่จะปรับขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต่อเดี๋ยวคงต้องรอดูวันที่10สิงหานะครับแต่
ครับ
ยังไงก็คงขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแน่ๆครับ
แล้วการขึ้นดอกเบี้ยนี้มันจะกระทบกับการลงทุนในไทยยังไงบ้างครับ
ครับอันที่1เลยเนี่ยนะครับถ้านะครับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับนำไปสู่การขึ้นดอกเบี้ยของดอกเบี้ยเงินกู้ของธนาคาร
ครับ
นะครับก็ทำให้ต้นทุนทางการเงินนะครับที่ผู้กู้นะครับไม่ว่าจะเป็นรายย่อยหรือจะเป็น บริษัทต่างๆก็ตามเนี่ยทำให้ต้นทุนทางการเงินเนี่ยสูงขึ้นนะครับเช่นใครที่จะตัดสินใจซื้อบ้านซื้อรถที่ต้องมีการกู้ยืมเงินเนี่ยแน่นอนกระทบถึงความจำเป็นในการที่ต้องจ่ายรายเดือนการผ่อนการกู้ยืมเงินเป็นภาระที่สูงขึ้น
ครับ
แน่ๆนะครับคนที่กู้ไปแล้วนะครับก็บางส่วนเนี่ยถ้าอัตราการดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเป็นดอกเบี้ยแบบขยับตัวได้นะครับเป็น
ครับ
ตรงนี้ก็อาจจะกระทบต่อภาระในการจ่ายคืนหนี้ได้เหมือนกันนะครับงั้นกระทบแน่นอนว่ากระทบต่อทั้งภาวะเศรษฐกิจการบริโภคการลงทุน
ครับ
นะครับแล้วก็ภาระในการจ่ายคืนหนี้ในภาวะที่หนี้ครัวเรือนค่อนข้างสูง NPL มีปัญหาอยู่แล้วตรงนี้ก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวได้เหมือนกันแต่นั่นคือ สาเหตุอันหนึ่งที่แบงก์ชาติบอกว่ามีความจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อทำให้เศรษฐกิจชะลอและทำให้ภาวะเงินเฟ้อที่วันนี้อยู่ในที่ค่อนข้างสูงเนี่ย
เงินเฟ้อ ปรับลงมา
พยายามที่จะ ใช่หรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้ครับ
ครับและนี่คือ The Macro Talk ในวันนี้ผมบุรกรทิพยสกุลชัยและดร.พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยขอลาไปก่อนสวัสดีครับ